สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในวันนี้นะครับผมเป็น part สองของซีรีส์ที่มีชื่อว่า Burning Knuckler นะครับถ้าเป็นชื่อภาษาอังกฤษก็ Battlin' Boxer นั่นเองครับเออซึ่งก็ใน part หนึ่งพูดไว้ว่าพวกเขาเนี่ยนะดูทรงมีความเป็นพวกนักมงนักมวยอะไรแบบนี้นะครับผมมีนวมพร้อมไฟพร้อมต่อยอะไรพวกนี้เลยนะครับแล้วก็เอฟเฟกต์ค่อนข้างไปในทางท้าไฟนะครับมีส่วนการโจมตีใช่ไหมเพิ่มพลังโจมตีให้กับมอนสเตอร์ของตัวเองเพื่อสวนกลับอีกฝ่าย ซึ่งความเป็น Burning Knuckler นะครับผมความเป็นแบบว่าผู้ใช้หมัดในการต่อสู้อะไรแบบเนี้ยผมรู้สึกว่ากลิ่นอายตรงนั้นค่อนข้างจะหายไปใน Monster Xyz ที่จะคุยในคลิปนี้ครับคือเหมือนพวกเขากลายเป็นทรงแบบพวกนักรบอะไรพวกนี้ไปแบบนั้นมากกว่าเนาะมากกว่าจะเป็นนักมวยตามปกติ แต่ก็เข้าใจได้นะครับว่าการเป็น Monster Xyz แล้วมันเหมือนกับอัปเกรดความเป็น Creature สิ่งมีชีวิตนั้นๆไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับรูปร่างก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปประมาณนั้นได้ แต่ทีนี้นะครับซีรีส์นี้ก็ยังเน้นเรื่องของการมีเผ่าแล้วก็ธาตุที่เข้าใจได้ง่ายๆอยู่นะครับว่าเป็นมอนสเตอร์เผ่านักรบธาตุไฟนั่นเองครับวันนี้นะครับผมมีมอนสเตอร์ Xyz ทั้งหมด เจ็ด ตัวด้วยกันของซีรีส์นี้เลยนะครับผมถือว่าเยอะเนาะแล้วก็มีการ์ดเวทมนต์กับดักที่สามารถใช้กับ Burning Knuckler เหล่านี้ได้นั่นเองครับจะมีการ์ดอะไรยังไงบ้างก็ไปรับฟังคลิปนี้กันด่วนๆเลยครับผมก่อนอื่นนะครับมาที่ Monster Xyz ตัวแรก Burning Knuckler Cheat Commissioner ครับ Burning Knuckler Cheat Commissioner เป็น Monster Xyz ธาตุไฟเผ่านักรบ rank สามพลังโจมตีศูนย์ป้องกัน หนึ่งพันสามร้อย นะครับผมอ่าก็พลังโจมตีศูนย์มาเลยนะครับผมเคยพูดแซวๆไว้เหมือนกันใน part หนึ่งอย่างนี้ว่ามอนสเตอร์พวกนี้มันมีความดุดันอะไรพวกนี้เนาะแต่ว่าบางตัว status ก็ไม่ดุดันเหมือนกับรูปลักษณ์ที่โชว์ให้เห็นอะไรประมาณนี้ครับและทีนี้ไอ้มอนสเตอร์ตัวนี้นะครับจะเกิดจากการใช้มอนสเตอร์เลเวลสาม สองตัวในการที่จะอัญเชิญ Xyz มาลงมาโดยที่ว่าเอฟเฟกต์ของมันนะครับผมตราบใดที่การ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บน field ถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์ของอีกฝ่ายสามารถโจมตีได้อีกฝ่ายหนึ่งจะต้องใช้มอนสเตอร์โจมตีเข้ามานะครับเออทีนี้เราก็เล่นได้เลยว่าเราพร้อมที่จะมีเอฟเฟกต์อะไรในการสวนอีกฝ่ายหนึ่งด้วยประการฉะนี้บ้างครับซึ่งเราก็สามารถดีไซน์ได้เลยนะครับว่าจะมีการ์ดอะไรแบบดักให้อีกฝ่ายหนึ่งโจมตีเข้ามาแบบเต็มๆแล้วเราก็สวนไปอะไรอย่างนี้เนาะซึ่งนอกจากนั้นแล้วนะครับผมเอฟเฟกต์ยังมีต่อมาด้วยนะครับก็คือว่าถ้าเกิดว่าบน field ของเรามีมอนสเตอร์ติดชื่อ Burning Knuckler ตัวอื่นนอกจากตัวนี้นะอีกฝ่ายหนึ่งจะไม่สามารถเลือกการ์ดใบนี้เป็นเป้าโจมตีได้ครับและยังไม่จบอีกนะครับผมถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์ติดชื่อ Burning Knuckler ของเรายกเว้นการ์ดใบนี้นะครับจะทำการประกาศโจมตีพอประกาศโจมตีเสร็จปุ๊บเราสามารถถอดวัตถุดิบ Xyz ของการ์ดใบนี้ออกไปสองใบนะครับหลังจากนั้นดูการ์ดบนมือของอีกฝ่ายแล้วทีนี้ให้เราเลือกการ์ดเวทมนต์หนึ่งใบจากบนมือนั้นเอามาเซตไว้ที่ field ของเราได้ครับอ่ะเป็นแบบว่าชื่อของไอ้ตัวนี้มันมีความแบบว่า cheat นะครับก็คือไม่ใช่ชีสแบบว่าอาหารกินกับแซนด์วิชนะเป็น cheat แบบว่าโกงอะไรพวกนี้เนาะเออดูมีความโกงดีนะครับเอฟเฟกต์แบบว่าเอาการ์ดบนมือของอีกฝ่ายหนึ่งมาเล่นซะอย่างนั้นนะครับและทีนี้การ์ดใบต่อมานะครับผม Number เจ็ดสิบเก้า Burning Knuckler Kaiser แห่งดาวดวงใหม่ครับ Number เจ็ดสิบเก้า Burning Knuckler Kaiser แห่งดาวดวงใหม่เป็นมอนสเตอร์ Xyz ธาตุไฟเผ่านักรบ rank สี่พลังโจมตี สองพันสามร้อย ป้องกัน หนึ่ง พันหกร้อย การ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์เลเวลสี่ สองตัวในการอัญเชิญ Xyz ลงมานะครับ โดยที่ว่าเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้มี สาม อย่าง อย่างที่ หนึ่ง ก่อนเลยนะครับ พลังโจมตีของมันจะเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย คูณจำนวนวัตถุดิบ Xyz ที่อยู่กับตัวของมันครับ ตามด้วยเอฟเฟกต์ที่สองนะครับผมคือ turn ละครั้งใช้งานได้ตอน main phase ของเรา เอามอนสเตอร์ติดชื่อ Burning Knuckler หนึ่ง ตัวที่อยู่บนมือหรืออยู่ในสุสานก็ได้นะครับผม เอามาเพิ่มเป็นวัตถุดิบ Xyz ให้กับการ์ดใบนี้ครับ ก็หมายความว่าพลังโจมตีจากเอฟเฟกต์ที่ หนึ่ง ก็สามารถเพิ่มไปได้ด้วยเอฟเฟกต์ที่ สอง นี่เองนะ แล้วเอฟเฟกต์ที่สามนะครับการ์ดใบนี้ที่มีวัตถุดิบ Xyz อยู่ ถ้าเกิดว่าถูกอีกฝ่ายหนึ่งทำลายลงสู่สุสานไปเมื่อไหร่ เราสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Burning Knuckler ที่มีเลเวลสี่หรือต่ำกว่าจากในสุสานของเรานะครับผมมอนสเตอร์ตัวที่เราเลือกเหล่านั้นอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้ ซึ่งจำนวนการอัญเชิญได้นั้นจะเท่ากับวัตถุดิบ Xyz ของมอนสเตอร์ตัวนี้ที่ถูกส่งลงไปสุสานนั่นเองครับ ดูแล้วก็ไม่ได้มีข้อจำกัดอะไรมากมาย ถ้าเกิดว่าไอ้ตัวเนี้ยมีวัตถุดิบเป็นมอนสเตอร์เลเวลสี่อยู่แล้วนะครับ ก็ใช้เอฟเฟกต์ที่ สาม นี่แหละในการที่จะเอาพวกวัตถุดิบกลับคืนมาบน field ได้นั่นเองครับ และการ์ดใบต่อมา number หนึ่งร้อยห้า Burning Knuckler Star Cestus ดาวตกครับผม Number หนึ่งร้อยห้า Burning Knuckler Cestus ดาวตกเป็นมอนสเตอร์ Xyz ธาตุไฟเผ่านักรบ rank สี่ พลังโจมตี สองพันห้าร้อย ป้องกัน หนึ่งพันหกร้อย การ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์เลเวลสี่ สาม ตัวในการที่จะอัญเชิญ Xyz ลงมานะเอฟเฟกต์ของมันนะครับคือถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์ติดชื่อ Burning Knuckler ของเราทำการ battle กับมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับผมในช่วงที่จะเข้า Battle Step นั้น เราสามารถถอดวัตถุดิบ Xyz ออกไปจากการ์ดใบนี้ หนึ่ง ใบนะครับโดยที่ว่าใน หนึ่ง chain ของการใช้เอฟเฟกต์ใส่กันไปกันมานั้นนะสามารถใช้เอฟเฟกต์นี้ได้ครั้งเดียวนะครับโดยเมื่อเราถอดวัตถุดิบ Xyz นี้ไปแล้วเนี่ยมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับผมเอฟเฟกต์ของมันจะถูกทำให้ไร้ผลไปจนกว่าจะจบ turn ตราบใดที่มันยังหงายหน้าอยู่บน field ณเวลานั้นครับนอกจากนั้นแล้วมอนสเตอร์ของเราที่ battle กับมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งนั้นจะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้ และถ้าเกิดว่าเราได้รับความเสียหายใดๆ ความเสียหายนั้นก็จะส่งกลับไปยังอีกฝ่ายหนึ่งนะครับก็ดีนะปกติเวลามอนสเตอร์เราจะไม่ถูกทำลายอะไรแบบนี้นะครับบางทีเราต้องรับ damage แต่ว่าเนี้ยแม่งส่ง damage กลับไปหาอีกฝ่ายหนึ่งได้ซะอย่างนั้นด้วยครับและการ์ดใบต่อมา Burning Knuckler King Dempsey ครับผม Burning Knuckler King Dempsey เป็นมอนสเตอร์ Xyz ธาตุไฟเผ่านักรบ rank สี่ พลังโจมตี สองพันสามร้อย ป้องกัน หนึ่งพันแปดร้อย การ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์เลเวลสี่ สองตัวในการอัญเชิญ Xyz มันลงมาเอฟเฟกต์ของมันมีอยู่ สอง อย่างแต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งนะครับเอฟเฟกต์ที่ หนึ่ง เลยก็คือว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราสามารถเลือกมอนสเตอร์ธาตุไฟเผ่านักรบที่มีเลเวลสี่หรือต่ำกว่าเลือกมา หนึ่ง ตัวแล้วก็เอาเพิ่มขึ้นมาบนมือ หรือถ้าเกิดว่าเราไม่เลือกมอนสเตอร์นะครับเราก็เลือกการ์ดเวทมนต์กับดัก Burning Knuckle หนึ่ง ใบบ เพิ่มขึ้นมาบนมือได้เช่นกันครับอ๋อแล้วก็รวบให้อีกอย่างหนึ่งนะครับไอ้ทั้งมอนสเตอร์แล้วก็เวทมนต์กับดักเนี่ยนอกจากจะเอาขึ้นมาบนมือแล้ว สามารถส่งลงไปสู่สุสานได้ด้วยนะครับเมื่อกี้ขออภัยลืมพูดใน part ของมอนสเตอร์นะและทีนี้เอฟเฟกที่ สอง ของการ์ดใบนี้เลยนะครับคือใช้งานได้ turn ของเราหรืออีกฝ่ายถอดวัตถุดิบ Xyz หนึ่งใบออกไปจาก field ของเรานะครับผมหลังจากนั้นจะเกิดเอฟเฟกดังนี้ตามมาคือมอนสเตอร์ติดชื่อ Burning Knuckler ที่อยู่บน field ของเรานะครับผมจะไม่ตกเป็นเป้าเอฟเฟกของการ์ดอีกฝ่ายหนึ่งไปใน turn นั้นเลยครับเรียกว่าอยู่ยงคงกระพันกับเอฟเฟกการ์ดได้ประมาณสัก turn หนึ่งอะไรเงี้ยแล้วทีนี้การ์ดใบต่อมาครับผม Burning Knuckler Lead Blow ครับผม Burning Knuckler Lead Blow เป็นมอนสเตอร์ Xyz ธาตุไฟเผ่านักรบ rank สี่ พลังโจมตี สองพันสองร้อย ป้องกัน สองพัน ครับการ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์เลเวลสี่ สอง ตัว และต้องเป็นมอนสเตอร์ติดชื่อ Burning Knuckler ด้วยนะครับผมใช้ สอง ตัวนี้อัญเชิญ Xyz มาลงมาและเอฟเฟกของการ์ดใบนี้มีอยู่ สอง อย่างครับเอฟเฟกที่ หนึ่ง เลยก็คือว่าถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์ติดชื่อ Burning Knuckler ที่อยู่บน field ของเราจะถูกทำลายจากการต่อสู้ หรือจะถูกทำลายจากเอฟเฟกของการ์ดเราสามารถที่จะถอดวัตถุดิบ Xyz ออกไปจากการ์ดใบนี้ หนึ่ง ใบ แทนการทำลายมอนสเตอร์ Burning Knuckler ตัวนั้นได้ หนึ่ง ตัวนะครับ อันนี้พูดให้เห็นภาพว่าถ้าเกิดว่ามีเอฟเฟกที่ทำลายมอนสเตอร์หลาย ๆ ตัวนะครับผมเอฟเฟกของพี่ Lead Blow เนี่ยสามารถช่วยให้รอดได้ตัวเดียวนะครับ แล้วตามด้วยเอฟเฟกที่ สอง เลยนะครับ คือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้มีการถอดวัตถุดิบ Xyz ออกไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว พลังโจมตีของมันจะเพิ่มขึ้น แปดร้อย ครับผมโอ้โหบอกได้เลยว่าอันนี้ก็หมัดหนักอยู่นะครับผมจากที่แซวไว้ใบแรกไงว่าบางใบในพลังโจมตีก็อ่อนๆนะครับไอตัวนี้พลังโจมตีสูงด้วย ถอดวัตถุดิบ Xyz เพื่อใช้เอฟเฟกแล้วปุ๊บพลังโจมตีแม่งเพิ่มด้วย แล้วตามด้วยการ์ดใบต่อมา Chaos Number เจ็ดสิบเก้า Burning Knuckler Kaiser ดาวจักรพรรดิครับผม Chaos Number เจ็ดสิบเก้า Burning Knuckler Kaiser ดาวจักรพรรดิเป็นมอนสเตอร์ Xyz ธาตุไฟเผ่านักรบ rank ห้า พลังโจมตี สองพันหกร้อย ป้องกัน สองพัน ครับ การ์ดใบนี้นะครับผมเหมือนเป็นตัวอัปเกรดของไอตัวไคเซอร์ก่อนหน้านี้เลยเนาะมันเกิดจากการใช้มอนสเตอร์เลเวลห้า สาม ตัวนะครับในการที่จะอัญเชิญ Xyz ลงมา แล้วทีนี้เอฟเฟกของมันมีอยู่ สาม อย่างครับเอฟเฟกที่ หนึ่ง ก่อนเลยนะ พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น สองร้อย คูณจำนวนวัตถุดิบ Xyz ครับผม <laughs> ก็ไอไคเซอร์ตัวตั้งต้นเมื่อกี้เพิ่มร้อยเดียวป่ะเออตัวนี้เพิ่ม สองร้อย นะครับและตามด้วยเอฟเฟกที่สองนะครับผมคือ turn ละครั้ง ถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีการอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษลงมาปุ๊บใช้เอฟเฟกนี้ด้วยการถอดวัตถุดิบ Xyz ออกไป สอง ใบทำให้การอัญเชิญนั้นไร้ผลแล้วก็ทำลายการ์ดมอนสเตอร์ตัวนั้นทิ้งไปครับตามด้วยเอฟเฟกที่สามนะครับคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้มีตัว Number เจ็ดสิบเก้า ไคเซอร์ตัวตั้งต้นนะครับเป็นวัตถุดิบ Xyz อยู่นะมันจะได้รับเอฟเฟกต์ดังนี้ด้วยคือ turn ละครั้งเวลาที่มอนสเตอร์ติดชื่อ Burning Knuckler ของเราทำการ battle ประกาศโจมตีกับมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Burning Knuckler หนึ่งตัวจากบนมือหรือจากใน deck ส่งลงสู่สุสานนะครับหลังจากนั้นเราจะสามารถเอามอนสเตอร์ตัวนั้นของอีกฝ่ายที่จะทำการ battle กับเราเนาะเอามาเป็นวัตถุดิบ Xyz ให้กับการ์ดใบนี้ได้ครับและการ์ดใบต่อมา Chaos Number หนึ่ หนึ่งร้อยห้า Cestus แห่งอุกกาบาตครับ Chaos Number หนึ่งร้อยห้า Cestus แห่งอุกกาบาตเป็นมอนสเตอร์ Xyz ธาตุไฟเผ่านักรบ rank ห้า พลังโจมตี สองพันแปดร้อย ป้องกัน สองพัน ครับ การ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์เลเวลห้า สี่ ตัวในการที่จะอัญเชิญ Xyz ลงมานะครับโหบอกได้เลยว่าราคาค่อนข้างสูงอยู่นะครับมอนสเตอร์เลเวลห้าด้วยนะแล้วก็ สี่ ตัวขนาดนี้เอฟเฟกของมันก็มี สอง อย่างนะครับดูดิว่าสมคุ้มไหมว่าเอ๊ะต้องใช้มอนสเตอร์เยอะขนาดนั้นนะเอฟเฟกแรกนะครับคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ทำการ battle กับมอนสเตอร์และทำลายส่งลงสู่สุสานไปเมื่อไหร่มอบความเสียหายให้กับอีกฝ่ายหนึ่งตามครึ่งหนึ่งพลังโจมตีตั้งต้นของมอนสเตอร์ตัวที่ถูกทำลายไปครับสู้กับมอนสเตอร์แบบพลัง สองพันสี่ร้อย อย่างเงี้ยนะครับก็มอบความเสียหายให้ได้แล้ว สองพัน อันนี้ถือว่าดีงามดีงามนะและตามด้วยเอฟเฟกที่สองนะครับคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้มี number หนึ่งร้อยห้า Burning Knuckle Cestus แห่งดาวตกเป็นวัตถุดิบ Xyz อยู่นะครับผมมันจะได้รับเอฟเฟกดังนี้ด้วยคือ turn ละครั้งถอดวัตถุดิบ Xyz ออกไปจากการ์ดใบนี้หนึ่งใบและทีนี้เลือกมอนสเตอร์ที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งตัวครับทำลายมอนสเตอร์ตัวนั้นทิ้งไปนะครับผมโดยที่ว่าถ้าไอ้มอนสเตอร์ตัวที่เราทำลายไปนะครับผมมันหงายหน้าอยู่บน field ให้เอาพลังโจมตีของมอนสเตอร์ตัวนั้นมอบเป็นความเสียหายให้กับอีกฝ่ายหนึ่งด้วยครับโอ้โหบอกได้เลยว่าอันนี้เป็นเอฟเฟกต์ที่ดีนะครับไม่ได้จำกัดว่าพลังโจมตีเท่าไหร่อะไรยังไงถ้าเกิดว่าทำลายมอนสเตอร์พลังสัก สามพัน ได้อีกฝ่ายหนึ่งก็น่าจะจุกเลยทีเดียวเชียวนะนี่แล้วทีนี้นะครับผมการ์ดต่อไปจะเป็นเวทมนต์กับดักกันบ้างแล้วนะครับซึ่งเวทมนต์กับดักเนี่ยน่าสนใจอย่างหนึ่งนะครับคือถ้าเป็นเวอร์ชั่นของภาษาอังกฤษนะครับผม battling boxing ซึ่งเป็นการเปลี่ยนจาก boxer เป็น boxing นะครับผมจากคำนามเป็นคำกริยาใช่ไหมภาษาญี่ปุ่นเขาก็ไม่น้อยหน้ากันครับผมเขาเปลี่ยนจาก knuckle ใช่ไหมน่าจะแปลว่าผู้ใช้หมัดในการต่อยอะไรแบบนี้นะครับกลายเป็น knuckle ครับผม knuckle ก็คือกำปั้นนั่นเองนะเออวิธีการตั้งชื่อมันก็สอดคล้องกันดีสำหรับสองภาษาเนาะแม้ว่าจะมีการใช้คำศัพท์ที่มันแตกต่างกันไปครับอ่ะมาเริ่มกันการ์ดเวทมนต์ใบแรกเลยนะครับผมคือประกาศนักสู้เข้าสู่สังเวียนครับประกาศนักสู้เข้าสู่สังเวียนเป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดาโดยการ์ดเวทมนต์ใบนี้นะครับประโยคแรกเขียนมาเลยว่าให้นับว่าเป็นการ์ด Burning Knuckle ครับผมและเอฟเฟกของการ์ดใบนี้สามารถใช้งานได้เพียง turn ละใบนะครับเอฟเฟกนั้นก็คือว่าเอามอนสเตอร์ติดชื่อ Burning Knuckle หนึ่งตัวจากบนมืออัญเชิญแบบพิเศษลงไปบน field แล้วทีนี้พออัญเชิญลงไปบน field เสร็จแล้วตอนนั้นบน field เราเนี่ยมีมอนสเตอร์ Xyz จำนวนกี่ตัวให้เราเลือกการ์ดเวทมนต์กับดักที่อยู่บน field ทำลายทิ้งไปครับและตามด้วยการ์ดใบต่อมานะครับผม Burning Knuckle Spirits ครับ Burning Knuckle Spirits เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดาการ์ดเวทมนต์ใบนี้นะครับผมสามารถใช้งานได้เพียง turn ละใบเอฟเฟกของมันก็คือว่าเอาการ์ดใบบนสุดของ deck เราส่งลงไปสุสานและทีนี้เลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Burning Knuckle หนึ่งตัวที่อยู่ในสุสานของเราเอามอนสเตอร์ตัวนั้นอัญเชิญมอนสเตอร์ตัวนั้นลงไปหงายหน้าตั้งป้องกันบน field แบบพิเศษได้เลยครับและการ์ดใบต่อมาเข้ากับดักกันอย่างรวดเร็วนะครับกล่าวคือเวทมนต์มีแค่สองใบนะครับสำหรับซีรีส์นี้นะโดยการ์ดกับดักใบแรกเลยนะครับผม Jaw Counter ครับผม Jaw Counter เป็นการ์ดกับดักเคาน์เตอร์นะครับโดยที่ว่าเอฟเฟกของมันก็คือใช้งานได้ตอนที่บน field เรามีมอนสเตอร์ติดชื่อ Burning Knuckle อยู่ครับนอกจากนั้นแล้วให้ใช้งานใน Battle Phase นะครับ Battle Phase ที่มีมอนสเตอร์เวทมนต์กับดักใช้งานเอฟเฟกต์ใดๆนะครับเอฟเฟกของการ์ดใบนี้ก็คือทำให้เวทมนต์กับดักหรือมอนสเตอร์เหล่านั้นเอฟเฟกไร้ผลไปแล้วก็ทำลายการ์ดใบนั้นทิ้งไปด้วยครับตามที่การ์ดใบต่อมา Burning Knuckle Cross Counter ครับ Burning Knuckle Cross Counter เป็นการ์ดกับดักเคาน์เตอร์ การ์ดกับดักใบนี้นะครับผมสามารถใช้งานได้เพียง turn ละใบเอฟเฟกของมันเลยนะครับคือถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์ของอีกฝ่ายมีการใช้งานเอฟเฟกปุ๊บเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ Xyz ติดชื่อ Number หนึ่ง ตัว หรือมอนสเตอร์ Xyz ติดชื่อ Burning Knuckler ก็ได้นะครับเลือกจากบน field ของเรา หนึ่ง ตัว แล้วก็ทำลายทิ้งไปเอาเช็ดคกทำลายมอนสเตอร์ของเรานะครับทำลายมอนสเตอร์ของเราเพื่อให้เอฟเฟกของอีกฝ่ายหนึ่งไร้ผล หลังจากนั้นจะเกิดเอฟเฟกดังนี้ตามมาครับคือมอนสเตอร์ของเราที่ถูกทำลายไปนะครับมันไม่ตายเปล่าก็คือเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ Xyz หนึ่ง ตัวจาก Extra Deck ของเรา โดยที่ว่าต้องเป็นตัวคนละชื่อกับตัวที่ถูกทำลายไปด้วยเอฟเฟกเมื่อกี้เอามอนสเตอร์ตัวนั้นอัญเชิญจาก Extra Deck ลงมาได้เลยครับแล้วทีนี้ก็ให้เอาการ์ดใบนี้ไปเป็นวัตถุดิบ Xyz ให้กับมอนสเตอร์ตัวนั้นนะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวนะครับผมเราไม่ได้สูญเสียมอนสเตอร์ Xyz หรือมอนสเตอร์ Number ไปแบบง่ายๆขนาดนั้นนะครับมันมีราคาที่ต้องจ่ายตามนั้นแหละแต่ว่าเราก็มีแผนสำรองตรงที่ว่าสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ตัวใหม่ลงมาได้เนาะและการ์ดใบต่อมาใบสุดท้ายครับผม last counter ครับ last counter เป็นการ์ดกับดัก counter นะซึ่งพออ่านมาถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยผมก็เออ get เลยเว้ยมันจะมีการ์ดพวกมอนสเตอร์ Burning Knuckler บางตัวครับที่เอฟเฟกมันจะมีการพูดถึงว่าแบบเอาการ์ดกับดักเคาน์เตอร์ที่มีคำว่าเคาน์เตอร์นะเอามาเซตที่ field ของเราเอามาเพิ่มมาบนมืออะไรเงี้ยมันก็จะสอดคล้องกับไอ้พวกการ์ดทั้งสามใบที่บอกเลยนะมันเป็นการ์ดกับดักเคาน์เตอร์ทั้งหมดแล้วก็มีคำว่าเคาน์เตอร์ทั้งหมดนะครับก็เข้ากับเอฟเฟกของตัวมอนสเตอร์ตั้งต้นของซีรีส์นี้อยู่ดีครับแล้วทีนี้ last counter นะครับผมถ้ามอนสเตอร์ติดชื่อ Burning Knuckler บน field ของเราจะทำการประกาศโจมตี battle กับมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายนะครับผมให้การโจมตีนั้นไร้ผลไป หลังจากนั้นให้เอามอนสเตอร์ของเราตัวนั้นนะครับส่งลงสู่สุสานไปครับผมแล้วทีนี้พลังโจมตีตั้งต้นของมอนสเตอร์อีกฝ่ายหนึ่งที่จะ battle กับมอนสเตอร์เมื่อกี้ของเรานะครับผมมีจำนวนเท่าไหร่ เราสามารถที่จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับมอนสเตอร์ติดชื่อ Burning Knuckler ตัวอื่นบน field ของเรา โดยตัวเลขพลังโจมตีของมอนสเตอร์อีกฝ่ายหนึ่งเมื่อกี้นะครับแล้วทีนี้เนี่ยมอนสเตอร์ของเราที่เป็นอีกตัวหนึ่งที่เพิ่มพลังโจมตีมาแล้วให้เข้า damage step คำนวณความเสียหายกับมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งตัวนั้นไปนะครับพอ battle กันเสร็จสู้กันจบแล้วปุ๊บตัวเลขพลังโจมตีของมอนสเตอร์ Burning Knuckler ของเราตัวเมื่อกี้เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่เอาเลขนั้นมอบเป็นความเสียหายให้กับอีกฝ่ายหนึ่งด้วยครับโอ้มันซับซ้อนมากเลยนะครับสำหรับเอฟเฟกของการ์ดกับดักเคาน์เตอร์ใบนี้คือแบบเอามอนสเตอร์ตัวหนึ่งสละของเราตัวหนึ่งเพิ่มพลังโจมตีเสร็จปุ๊บตีมอนสเตอร์อีกฝ่ายหนึ่งตายแล้วก็มอบความเสียหายนะอันนี้ก็ทวนให้สั้นๆประมาณนี้ครับซึ่งการ์ดกับดักเคาน์เตอร์เอาจริงๆความเห็นผมนะมันไม่ควรจะซับซ้อนขนาดนี้ครับมันควรจะทำให้อะไรบางอย่างไร้ผลแล้วก็แบบจบกันไปเลยทำลายทิ้งไปอะไรอย่างนี้หรือมีเอฟเฟกต์ตามมาสักอีกประโยคนึงก็ว่ากัน แต่ว่าอันเนี้ยนะครับมันดูมีความหลากหลายของประโยคที่เพิ่มเข้ามาอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเป็นการ์ดกับดักเคาน์เตอร์ที่ดูมีความเป็นเอกลักษณ์แบบนี้นี่เองครับผมทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ์ด Burning Knuckler หรือ Battling Boxer Boxing นะครับผมก็ตามนั้นไปนะครับท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นอย่างไรบ้างครับผมผสานกับ part ที่แล้วมา รู้สึกว่าคอนเซปต์ของพวกการ์ดเหล่านี้น่าสนใจสำหรับท่านผู้ชมท่านไหนอะไรยังไงไหมมีใครเคยเอาไปเล่นอย่างงู้นอย่างนี้หรือเปล่านะครับผมซึ่งผมเชื่อเลยว่าคนที่จะเอาไปเล่นนะครับผม อันเนี้ยคาดเดาไม่ยากอยู่แล้วนะครับว่าน่าจะเป็นคนที่ชื่นชอบพวกแบบมอนสเตอร์เผ่านักรบ แล้วก็อาจจะออกแบบแหวกแนวเป็นพวกนักมงนักมวยอะไรพวกนี้ได้นะครับหรืออีกอย่างหนึ่งก็คืออาจจะมีแฟนคลับของอลิสก็ได้อลิสเนี่ยก็เป็นตัวละครในยูกิโอภาคเซเอานะครับที่ดูมีความเป็นแบบอยู่ฝั่งบาเรียนใช่ไหมเออแล้วก็จะมีความตรงไปตรงมานะครับผมมีการต่อสู้กับยูมาให้เราเห็นก็เป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็ใช้เจ้าพวกมอนสเตอร์ เบิร์นนิ่งนัคเคลอร์ เหล่านี้ด้วยนะครับเออก็เลยคิดว่าใครที่ชอบซีรีส์นี้ก็อาจจะชอบอลิสด้วยหรือเปล่าหรือถ้าเกิดว่าใครชอบแค่ความเป็นคอนเซ็ปต์นักมวยของพวกมันก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ